สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้พ่อกับยายนวลเนาะค่ะเนาะ ช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวนะคะมื้อนี้พามาเบิงสวน หน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะยายนวลสิมาพาเบิงว่า เป็นแบบใดค่ะอันนี้อยู่ข้างๆหน้ายายนวลเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ามาค่ะ เบิงหน่อไม้ฝรั่งนำกันค่ะ พาดูบรรยากาศนะคะ พี่น้องจ้า บรรยากาศทงไฮ่ทงนาแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสวนหน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ ว่าแม่นเฮ็ดง่ายๆพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ฝรั่ง นึกว่าทำง่ายๆอันนั้นอันละมัดละอันละโลติมัดไว้ เฮ็ดจังใด
มัดไว้
คือมัดไว้ซื่อๆเก็บทุกมื้อบ่ค่ะนี่
มัดไว้แต่ไปล่างให้มันง่าย เก็บทุกวัน
เก็บทุกวัน
นอกจากพักต้น
อืม นี่เนาะโอ้ยสะออนเพิ่นให้ แล้วหมากมันล่ะไอ้ที่เฮาเห็นหมากมันล่ะเฮ็ดเอาเอาไปเฮ็ดอีหยังได้ขยายพันธุ์ต่อบ่ ทิ้งเลยบ่
บ่รู้บ่รู้คือกัน
ย่างไก่บ่ใครได้พี่น้องเอ้ยปวดขา ย่างเลาะหลายบ่ได้เบิ่งให้พาเบิ่งแค่นี้นะจ้าพี่น้องจ้าค่ายากนำตั้งแต่ นี่ไม่ว่ากันนะคะ ที่เหลียวเห็นคือเทือกเขาภูเวียงเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า เทือกเขาภูเวียงนะคะ ไปไกลๆก็แม่นแต่ไอ้หน่อไม้ฝรั่งหมดเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะฟังทางพุ่นก็แม่นหน่อไม้ฝรั่งหมดเลยค่ะ ไกลๆพูน ที่เห็นอยู่นั่น อันคุ้มนี่คุ้มนี่เขาเจ้าเอิ้นคุ้มสามสิบล้านเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่น เพิ่นถูกหวยสามสิบล้านยายนวลก็เลยตั้งชื่อให้เพิ่นคุ้มสามสิบล้าน เบิ่งดูค่ะพี่น้องเพิ่นถือสามสิบล้านเพิ่นก็มาเฮ็ดหน่อไม้ฝรั่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นขยันให้ ไอ้ที่แล้วเห็นที่ปรับดินก็น่าจะเป็นสิเฮ็ดธุรกิจของเพิ่นล่ะค่ะเบิ่งดูค่ะ พาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะทงไฮ่ทงนา ช่วงเช้าๆสายๆ ยายนวลก็เลยถือโอกาสสิมาเอาหน่อไม้ฝรั่งไปกินน้ำค่ะเพิ่นสิขายให้บ่บุพี่น้องเอ้ย ค่ะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ พอกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปด้วยบรรยากาศหน่อไม้ฝรั่งงามๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ